ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การบวกลบ จำนวนเชิงซ้อน การบวกลบจำนวนเชิงซ้อนนั้นจะทำได้ อยู่ในรูปแบบของ rectangular form เท่านั้น ในส่วนในรูปแบบของ polar form จะทำการบวกลบกันไม่ได้ แต่จะทำการ คูณหารได้นะคะ ทีนี้ เราจะมาดู วิธีการ บวกลบ จำนวนเชิงซ้อน ในรูปแบบของ rectangular form ยกตัวอย่างเช่น c1 บวก c2 คือ a c1 เท่ากับ a บวก jb c2 เท่ากับ c บวก jd สูตรการหาค่า การบวกก็คือ a บวก c คือ และ jb บวก jd ก็คือหน้าบวกหน้า หน้าบวกหน้า หลัง บวกหลัง วิธีลบก็เหมือนกันนะคะ หน้าบวกหน้า หน้าลบหน้า หน้าบวกหลัง หลังบวกหลัง หลังลบหลังนะคะ ทีนี้เราจะมาทำ ลองทดลอง การ หาค่าของ c1 บวกด้วย c2 c1 เท่ากับ c1 c1 ของเราคือ 5 c1 เท่ากับ 5 5 ลบ j j2 นะคะ ส่วน c2 c2 เท่ากับ ลบ3ลบ j 8หน้าบวกหน้า หลังบวกหลัง ก็คือเราก็ได้เท่ากับ ข้างหน้าคือ5บวก ลบ ลบ3ใช่ไหมคะ เท่ากับ5บวกลบ3เท่ากับ กดเครื่องคิด5บวกลบ3เท่ากับ2ต่อมา หลังลบหลัง หลังบวกหลัง ก็ได้เท่ากับ หลังคือ ลบ2ใช่ไหมคะ ลบ2บวก ลบ8เท่ากับ ลบ2ลบ2บวก ลบ8เท่ากับ6เราจะสังเกตได้ว่าค่าทั้งข้างหน้าและข้างหลังเป็นบวกทั้งหมดก็เราก็จะได้เท่ากับ2บวก j 6นะคะ